สองท่านกำลังที่จะนะครับดำเนินการผูกข้อไม้ข้อมือให้คู่เสี่ยวเอกทั้งสิบคู่นะครับหลังจากผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนในการร่วมการถ่ายรูปนะครับทั้งสองจุดนะครับจุดแรกก็คือบนเวทีแห่งนี้และจุดที่สองนะครับบริเวณหน้าเฮือนผูกเสี่ยวนะครับด้านขวามือของทางเวทีนะครับ
นะครับนำเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเมื่อท่านประธานในพิธีและท่าน ทั้งสิบคู่นะครับรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรติด้านบนเวทีนะครับร่วมบันทึกภาพด้านบนเวทีผูกเสี่ยวแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านจะขยับไปร่วมบันทึกภาพที่เฮือนผูกเสี่ยวนะครับเพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีนะครับ ครับขออนุญาตนะครับเราจะบันทึกภาพนะครับที่บริเวณ เวที คุ้มวัฒนธรรมแห่งนี้แห่งเดียวนะครับ
ภาพแห่งประวัติศาสตร์ณคุ้มวัฒนธรรมแห่งนี้
ครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ภาพมุมกว้างนะครับที่มองเห็นทุกท่านบนเวทีนะครับช่างภาพนะครับขออนุญาตนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อให้ท่านสามารถบันทึกภาพมุมกว้างได้นะครับโอกาสนี้เรียนเชิญช่างภาพนะครับ นะครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาต ปรับเก้าอี้นะครับเพื่อร่วมบันทึกภาพโอกาสนี้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ครับ
ขอความอนุเคราะห์นะครับช่างภาพนะครับให้ช่วยขยับออกนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะช่วยกันบริหาร